สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มาทานข้าวกันจ้าทานข้าวอีกแล้วจ้า ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้กับช่องธนพรอุ่ยพาข้าวด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ มาจ้าทานข้าวกันจ้าวันนี้ได้ไข่เจียวชะอมราดข้าวนะจ๊ะวันนี้มีอาหารจานเดียวนะคะทุกคนไข่เจียวชะอมนะคะมีสาลี่แล้วก็มี ข้าวโพดตะโก้กวนนะคะกับข้าวโพดตะโก้นะคะ ตะโก้ข้าวโพดนะคะทุกคนนี่จ้าแซ่บๆกันเลยจ้ามาจ้าทุกคนจ้าทำเองกินเองจ้าทำเองกินเองมาจ้ามาแซ่บๆกันเลยจะได้อะไรทานเนาะจ้าทุกคน หิวแล้วจ้าวันนี้ก็เลยเวลาเหมือนเดิมเช่นเคยจ้ะ ตะโก้ข้าวโพด โรยมะพร้าว ทำเองนะคะทุกคน แซ่บเลย หิวข้าว วันนี้ไม่พูดเยอะนะคะทุกคน แซ่บๆนำกันจ้ะ ได้หยังกินน้อยจ้ะพี่น้อง ลืม เดี๋ยว ไปดูก่อนมันมีเจ้า ปลาร้าบองหมดแล้วอย่างนอกถ้วยเก่าเดี๋ยวไปดูก่อนจ้ะ มีน้ำพริกปลาทูถ้วยเก่าจ้ะทุกคนนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็มีผักลวกนะคะกะหล่ำลวกจ้ะทุกคนมาจ้ะ ได้น้ำพริกปลาทูถ้วยเก่านี่จ้ะมาใส่ได้เลย ตักหมดเลยนะคะทุกคน พริกปลาทูถ้วยเก่ามาแซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บเหมือนกันจ้ะพี่น้อง กะหล่ำ ดอกกะหล่ำลวกอะไรนึ่ง แซ่บทุกคน ไข่เจียวชะอมราดข้าวง่ายๆ มีน้ำพริกปลาทูถ้วยเก่า ราดเลย ง่าย อาหารจานเดียว กินง่ายอยู่ง่าย ดูแลสุขภาพไปด้วย แซ่บมาก เป็นคนชอบไข่เจียวชะอมจ้ะทุกคน ชะอมไข่เจียว ต้องน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะ ชะอมไข่เจียว พริกกะปิ ปลาทู แล้วก็หน่อไม้ต้มเนาะ มะเขือกรอบๆ แซ่บ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย ไม่พูดเยอะหิวจ้ะทุกคน แซ่บนัว หมดเลย เราก็จะมีขนมนะคะทุกคน ตะโก้ข้าวโพด นี่เลย นะจ๊ะ ทานตะโก้ข้าวโพดก่อน แซ่บๆ นะจ๊ะ คนโก้ข้าวโพดเหลืองๆ อันนี้ข้าวโพดเหลืองจากข้าวโพดจริงๆ นะคะ ไม่ได้ใส่สีนะคะทุกคน นี่ข้าวโพดของจริง แซ่บมาก เลิศ คำใหญ่ ทุกคน โรยด้วยมะพร้าวขูด หวานมันเค็มนิดหน่อย เข้ากันไหม เค็มนิดๆ นะคะทุกคน ใส่เกลือที่มะพร้าวขูดนะคะ เอาเกลือใส่มะพร้าวขูดแล้วก็โรยหน้าขนม แซ่บมาก อร่อย หอมอร่อย ข้าวโพดกวน ตะโก้ข้าวโพด กวนข้าวโพด เขาเรียกกวนข้าวโพดเนาะ ตะโก้ข้าวโพด แซ่บ คำสุดท้าย แซ่บแซ่บจ้าวันนี้ วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บาย